ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองหาง่ายมากๆเลย ก็ วันนี้นะครับจะเป็นวันอังคารที่ 20 สิงหาคม พศ 2567 นั่นเองก็เดี๋ยวจะมีส่งมอบกัน1คันนะครับ เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่มีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีความหรูหรา luxury มากๆ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ แล้วก็ใกล้จะสิ้นเดือนเข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถเนาะก็สามารถติดต่อพี่ต่ายได้เบอร์โทรเป็นเบอร์นี้นะครับ 0850172902 เป็นเบอร์โทรพร้อมกับ ID Line เพจนะครับหลักต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เพจสำรองก็จะเป็นเซลล์ต่ายสายฮานั่นเองอ่ะก็เข้าไปติดตามสอบถามกันได้เดี๋ยวเราไปดูรถเรากัน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้โดยคันนี้นะครับมันเป็นเจ้าตัว Mu X Grade RS เครื่องยนต์ 3.0 แล้วก็ สีขาวมุกโดโรไมต์แบบนี้ราคาตั้งขายนะครับอยู่ 1,671,000 บาท ทวนอีก 1 รอบนะครับ 1,671,000 บาท ได้อะไรกันมาบ้างสำหรับเจ้าตัว Mu X คันนี้นะครับก็ด้านหน้านี่บอกเลยออกแบบให้มีความสปอร์ตลงตัวสุดๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟหน้านะครับที่มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daylight อยู่ในชุดโครมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าใหม่นะครับจะเป็นกระจังหน้าที่ดีไซน์มาเฉพาะเจ้าตัว RS เท่านั้นเบ้าไฟตัดหมอกใหม่ตัวกาดกระแทกกันชนหน้านะครับกาดกันกระแทกกันชนหน้าแล้วก็ตัวแข็งกันกระแทกด้านใต้ห้องเครื่องก็มีมาให้เช่นเดียวกันนี่ ครบเลยนะครับ 1,671,000 บาทโลโก้ Isuzu ดูเล็กลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มานะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแรปหลังคาซึ่ง RS ทุกรุ่นจะมีมาให้แต่คันนี้นะครับจะพิเศษหน่อยตรงที่ลูกค้าจะแรปด้านข้างด้วยไหนๆก็ถ่ายเห็นกระจกแล้วกระจกนะครับก็จะมีการติดตั้งกล้องมาให้ด้วยนะครับเพื่อตรวจจับวัตถุและทำการสั่งเบรกอัตโนมัติให้นั่นเอง IR Cut นะครับตัวที่ปัดน้ำฝนก็ปรับอัตโนมัตินั่นเองด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับที่สายตาให้ 4 จุดนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติได้สำหรับเจ้ารุ่นนี้ด้านข้างนะครับ ดีไซน์การออกแบบก็ออกแบบให้มีความดุดันนะครับ สังเกตได้จากเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาด 20 นิ้วโดยปกติ Isuzu นะครับจะมีล้อแม็กซ์ 5 ก้าน ขอโทษทีจะมีล้อแม็กซ์ทั้งหมด 6 ก้านแต่เฉพาะเจ้าตัว RS เท่านั้นที่จะมีล้อแม็กซ์ให้ 5 ก้านนะครับข้อดีของการใช้แม็กแบบนี้นะครับ1แหละทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ดีไซน์มีความสปอร์ตมากๆมันดูเต็มล้อดูเต็มซุ้มจริงๆเลย ดิสเบรกหน้าหลังนะครับคันนี้มีการติดตั้งเจ้าตัวคาลิปเปอร์ที่เป็นสีเขียวมะนาวดูไปนะครับมันจะเข้ากับเจ้าตัวโลโก้ Isuzu ที่มีวงกลมสีเขียวมะนาวด้วยเช่นกันล้อนะครับจะเป็นสีดำเงานั่นเองกันสะเทือนด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยล์สปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัวไฟลิงซับแพนชั่นนะครับมีคอยล์สปริงและก็โช้คอัพแก๊สให้เช่นเดียวกันเห็นผ่านไปเมื่อกี้นะก็จะมีในส่วนของชุดบันไดข้างให้เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนิดนึงนี่ตัวนี้จะเป็น มุมมองด้านข้างของตัวถังมีการแลบหลังคาด้านข้างเพิ่มนะครับแล้วก็ฟิล์มด้านหน้า 60 ด้านข้าง 70 มันทำให้เจ้าตัว RS คันนี้มีความหล่อมากๆเลยกล้อง 360 องศามีมาให้สเกิร์ตนะครับด้านหน้ามีมาให้ชุดชายบันไดมีมาให้โอ้โห 1,671,000 บาท ระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับป้องกัน ช่วย ก็เรียกว่าป้องกันรถนะครับไม่ให้ออกนอกเลนยามฉุกเฉินเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้แต่ว่ามีรถมาด้านข้าง Blind Spot จับได้เขาจะบังคับรถให้อยู่ในเลนเหมือนเดิมขับไปนะครับเวลาที่ใช้ Cruise Control ติดตามรถคันหน้านะครับเมื่อเขาไม่เห็นเลนถนนเนี่ยก็จะมีในส่วนของการแจมรถคันหน้าคันหน้าไปไหนฉันไปด้วย นี่เขาสามารถทำได้ในคันนี้แล้วก็ด้านท้ายของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับที่เป็น LED ทั้งหมดสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดด้วย step sensor คาดเอวมีมาให้สเกิร์ตที่บันได ไม่ใช่สเกิร์ตที่บันไดสเกิร์ตที่ ตัวหลังคามีมาให้มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็เสาอากาศเป็น shark fin นะครับเปิดลบฟินแน่นอนเปิดวิทยุเปิด AM FM ชัดเปรี้ยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ไปดูภายในกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์การออกแบบภายในนะครับประตูพี่ต่ายจะปิดไว้หนึ่งข้างนะครับเพื่อให้เห็นเจ้าตัวไฟ Ambient Light สีแดงแบบสวยๆนะครับพอเปิดหมดแสงเขาจะหรี่นั่นเองประตูด้านข้างจะมาในโทนสีดำทั้งหมดสำหรับเจ้าตัว MU-X Grade RS และมีการเดินด้วยด้ายสีเขียวมะนาวแบบนี้เลย เห็นไหมไฟ Ambient Light สีแดงเจ้าตัวดับด้านข้างประตูมันจะเป็นเจ้าตัวสีดำ Piano Black นะครับที่เปิดประตูนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสีโครเมียมนั่นเองลำโพง surround sound ตรงข้างประตูมีมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ Piano Black ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรลำโพงขนาดใหญ่นะครับคันนี้มีลำโพงรวมกันสูงสุดถึง 8 ตัวด้วยกันแล้วก็ด้านในนะครับพื้นห้องโดยสารจะเป็นพรมสีดำพรม MU-X มีมาให้นะครับแล้วก็เจ้าตัวมือจับประตูที่ติดตั้งตรงเสากลางก็มีมาให้เช่นเดียวกัน พอตัดมาภายในนะครับที่เป็นที่นั่งตอนที่ 2 โอ้โห ทั้งมุมเอียงนะครับด้านบนด้านล่างนะครับมันจินตนาการได้ว่าเฮ้ยพอเราเข้าไปนั่งบนรถคันนี้มันต้องนั่งได้อย่างสบายแน่นอนจริงๆนะครับไม่ผิดหวังเบาะนะครับมาพร้อมกับเบาะสีดำเดินได้ด้วยสีเขียวมะนาวพอเข้ามาภายในห้องโดยสารใช่ไหมครับก็จะมาเจอเจ้าตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่เอ้าไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้เหรอแอร์ด้านหลังนะครับไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่มีสังเกตดูนะครับผ้าบุหลังคาก็จะเป็นผ้าบุหลังคาสีดำแล้วก็จะมีเจ้าตัวแอร์มาให้นั่นเองแอร์จะฝังอยู่บนหลังคานะครับทั้ง3แถวเลยไฟส่องสว่างก็มีมาให้ทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านี่ไฟ ambient light ที่ติดตั้งอยู่ตรงประตูเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนิดนึง จึก อ้าวเห็นชัดไหมจึกนี่โหย สวยนะครับสำหรับเจ้าตัว MU-X คันนี้ ทำมาดีทำถึง อ่ะเวลาที่จะเข้าไปภายในห้องโดยสารทำยังไงนะครับ นี่แบบนี้เลย ที่นั่งนะครับตัวนี้เวลาที่ไม่มีคนนั่งนะครับเราจะตั้งชันเบาะแบบนี้ก็ได้ถ้ามีคนนั่งก็สามารถเอนได้นะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์ให้การนั่งเนี่ย สบายปกติสำหรับน้องๆหนูๆนะครับแต่ว่า ผู้ใหญ่อย่างเราก็นั่งได้สบายเช่นเดียวกันที่วางแก้วน้ำมีมาให้หลายๆท่านโอ้ทำไมมันชัน90องศาแบบนี้วะมันปรับได้จริงหรือเปล่านี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปรับได้จริงหรือเปล่า ปึ๊บนี่ เดี๋ยวไปเทียบความแตกต่างให้ดูกัน ตัวโช้คนะครับของประตูเนี่ยบอกเลยว่าโช้คไฟฟ้าตัวนี้ใหญ่มากและทางอีซูซุของเราเนี่ยทางนักวิจารณ์นักรีวิวบอกโอ้โหใช้ของดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าการตั้งขายราคา 1,671,000 บาทเนี่ยถือว่าโอ้เอากำไรมาจากไหนวะเนี่ยนี่เวลาที่เราปรับเอนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเก็บภาพนิ่งลงเพจให้อีกทีหนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันด้านหน้ามีอะไรกันบ้างดีไซน์ของแผงประตูเอาข้ามไปนะครับตัว RS นะครับจะมีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยนะครับจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนี่ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้มันต้องก้มนิดนึงจะเป็นไฟ LED หลอดสีขาวนะครับ แล้วก็สำหรับ สวิตช์ต่างๆก็จะมีมาให้ก็ตัวนี้ปิดเซ็นเซอร์ step sensor นะครับเปิดประตูด้านท้าย เปิดก็เรียกว่า กดเผาไหม้เขม่าโดยปกติเราไม่ต้องทำเลยนะครับเดี๋ยวทางรถเขาจะทำเองแล้วก็ตัวนี้เปิดแอร์ด้านหลังอันนี้เราต้องทำนะ ตัวเก๊ะมีมาให้นะครับใส่น้ำ เรียกเก๊ะบันนอกจริง <laughs> สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นดำ piano black นะครับแล้วก็ บริเวณคอนโซลด้านหน้ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ปรับระดับได้นะครับมี cruise control รักษารถที่อยู่ในเลนนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างของรถคันหน้าก็สามารถปรับได้ว่าจะเอาแบบไหน ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับเปิดดูกล้องปิดกล้องอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ ถ้าต้องการปิดก็แบบนี้ เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวหน้าจอ MID มีหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากถึง 7 นิ้วนะครับ บอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ที่เราต้องการทราบได้อย่างชัดเจน ตำแหน่งเกียร์ ปริมาณเชื้อเพลิงความร้อนนะครับ ก็มีบอกได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะมาในโทนสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ กล้องด้านหน้าลูกค้ามีการติดตั้งเพิ่ม ก็เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีก ตัวนี้นะครับ ตัวหน้าจอเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดนึง นี่กล้อง 360 องศา มุมมองการมองเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถมองได้ทั้งหมดเลยว่าจะเอามุมไหนนะครับ นี่ รถเขาก็จะหมุนตาม โดยนะครับ เจ้าตัวกล้องตัวนี้จะบอกได้นะครับว่าเอ้ยมุมมองด้านหน้าตัวรถเป็นไงด้านข้างตัวรถเป็นไงบอกได้หมดเลยโอ้ยสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้รับลูกค้าวันอาทิตย์คันหนึ่งนะครับ ก็มาชั่งใจเรื่องตัว RS นี่แหละ อยากได้ตัวกล้องเหมือน RS แต่อยากได้เบาะเหมือน Ultimate อ่ะก็ว่ากันไป แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวเกียร์มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็โหมด Revtronic อีซูซุมีโหมดเสมือนเกียร์ธรรมดาทุกรุ่นนะครับ ปิดเซ็นเซอร์นะครับ ปิดตัวดับเครื่องอัตโนมัติเนาะ ช่วยลงทางลาดชันปิดในทางลื่นนะครับ สตาร์ทก็คือกด push start ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็ตัวฐานเกียร์จะเป็นสีดำ piano black นะ กุญแจมาพร้อมกับเจ้าตัวกุญแจรีโมทนะครับ สามารถกดสตาร์ทเครื่องจากตัวรีโมทได้เช่นเดียวกัน เปิดประตูก็ได้นะครับ ตัว เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้โฮเบรกเวลาที่ติดไฟแดงเราไม่ต้องเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วก็มีตัวไหน ตัวเบาะนะครับที่พี่ต่ายชอบมากเลย โอ้โห เจ้าตัว RS เนี่ยเข้ามาพร้อมกับดีไซน์เบาะด้านข้างนะครับ ให้มีความสปอร์ตปัก RS ตรงหมอนรองศีรษะ แล้วก็แถมยังปรับไฟฟ้าได้มากถึง 4 ทิศทาง ตัวที่พักแขนก็มีการบุนุ่มมาให้นะครับ ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ย เบาะดีไซน์นะครับมีความสปอร์ตเช่นเดียวกัน แต่ว่ามีการปรับไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทางถุงลมนิรภัยรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับถุงลมที่มากถึง 6 จุดด้วยกันโห แล้วก็เครื่องยนต์หลายๆท่านถามว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวไหน จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับ 450 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แบบนี้ฝาดำนะครับ สังเกตดูเกือบทุกรุ่นเลย เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเป็นยูโร 5 มันต้องเป็นฝาดำ แล้วถ้าฝาแดงก็จะเป็นนิสสัน <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ